ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะ สาวกลั่นจากใจ เคยเป็นแฟนคลับลุงพลตั้งแต่ยังไม่ดัง ก่อนตัดสินใจถอย จากกรณีที่ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม ได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ พร้อมด้วยนางสมพรหลับโพหรือป้าแตน เข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะ ประธาน คณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน ให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร อันเป็นเท็จ ให้ศาลหลงเชื่อ เพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า น้อยคนที่จะกล้าเอาภาพแบบนี้ ออกมาหลังจากถอยจากมัน เจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้ แต่หลายคนที่เจ๊บอก ก็ไปหลงโอนและงมงาย เรา มีความดีในใจแบบบริสุทธิ์ สิ่งไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้ แยกแยะพฤติกรรมคนได้ ต้องการไปดูเพราะความสงสาร แต่ไปถึง เขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมาย จนล้นบ้านมันเกินพอแล้ว ในตอนนั้น จากนั้นเป็นต้นมา ตามดูหนึ่งสัปดาห์ เจ๊ลาเลยถอยเถอะเพื่อนๆ หันมาอยู่ข้างตำรวจ ต่อให้นายคนนี้ ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณควรติดตาม คิดเอาเองเขาบอกกับเจ๊ว่า ชื่อเขาคือผู้ชนะ และจะชนะทุกสิ่ง คอยดูเขาจะชนะใคร วันนั้นเจ๊ไม่รู้จักแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ ไม่คิดว่าจะมีภาพตัวเองอยู่ทุกช่องทีวี อาย แต่จะโพสต์เตือนสติทุกคน เขารวยแล้ว เขาไม่รู้จักพวกคุณหรอก และไม่อยากรู้จักเสียด้วยซ้ำ Choice เขาเยอะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากกลุ่ม Facebook เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีน้องชมพู่เป็นคดีใหญ่ ก่อนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเกษียณในปี หกห้า จึงไม่น่ามีแพะ แบะแบะ ใครทำผิดสารภาพลดโทษ บั้นปลายชีวิตจะได้อยู่กับลูกกับเมีย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ถ้าหลักฐานเพียงส่วนหนึ่งไม่ชัด ศาลคงไม่อนุมัติหมายจับ และหลักฐานที่ยังไม่เปิดทั้งหมดอีกเยอะแยะเด็ดๆ ที่ไปเปิดตอนสู้คดี คงต้องจำนนถึงรับสารภาพได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงไม่ทำงานรวกๆขอไปทีเพื่อให้ผตห.ฟ้องกลับได้หรอกถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยครับถัดมานะครับบอกว่า ไม่เห็นมีแพะสักตัวเห็นมีแต่จุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าที่หมู่บ้านสี่กอไม่เห็นมีใคร เลี้ยงแพะเห็นมีแต่เลี้ยงควายแล้วมันจะมีแพะให้จับที่ไหนถัดมานะครับบอกว่า พ่อกับแม่รู้ดีตอนน้องหายแพะก็อยู่กับแม่ ไม่ได้ ออนใครเด้ นี่ติดตามมาแต่แรกถัดมานะครับบอกว่าไม่มีแพะมีแต่จับเต่าครับถัดมานะครับบอกว่าท่านคงไม่เอาเกียรติและศักดิ์ศรีมาจับแพะหรอกค่ะถัดมานะครับบอกว่า มันปากแข็งคนใจบาปขอให้มันตกนรกทั้งเป็นถัดมานะครับบอกว่ามันไม่ใช่แพะแต่มันคือจุดๆๆถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับถัดมานะครับบอกว่าเชื่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ถัดมานะครับบอกว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนาน อุกอาจขนาดนี้น่ะควรอยู่ในนั้นตลอดชีวิตถัดมานะครับบอกว่าน่าจะมีหลักฐานอีกเยอะๆแน่ๆแต่เขาน่ะยังไม่เปิดเผยจะปรากฏในสำนวนส่งฟ้องศาลอย่างแน่นอนเลยครับถัดมานะครับบอกว่า เอาแบบผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุดไม่มีโอกาสยื่นอุทธรณ์แน่ๆถัดมานะครับบอกว่าไปอยู่ไหนมาเรื่องปีที่แล้วโอ้ยนอถัดมานะครับบอกว่า ดังได้ก็ดับได้ใหญ่คับฟ้ายังเล็กกว่าฝาบ้านกลับไปอยู่ณจุดเดิมผตห.บ่แมนแพะนะไม่ใช่ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี แม่น้องชมพู่มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ สอง กรกฎาคม หกสี่ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จะเข้าตรวจสอบประเมินค่าเสียหายที่ตรวจยึดบ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ที่นายชัยพลวิภาเป็นผู้ต้องหาคดีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเพื่อเอาข้อมูลไปประเมินราคาเพื่อฟ้องทางแพ่ง ซึ่ง มีฟ้องได้สูงสุดสองล้านบาท พร้อมกับ อัยการส่งฟ้อง คดีอาญาคดีบุกรุกป่าสงวนที่นายชัยพลวิภาเป็นผู้ต้องหามีอัตราโทษตามที่ตำรวจปทส.ตั้งข้อกล่าวหาโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินยี่สิบปีโทษปรับไม่เกินสองล้านบาท ด้วยมีโทษปรับ ทางป่าไม้เลยต้องประเมินค่าเสียหายเพื่อฟ้องแพ่งต่อไป ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าจัดหนักๆเลยค่ะมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นมานานแล้ว ถัดมานะครับบอกว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมีทองขายทอง เงินถอนมาช่วยด่วนเลยจ้า เอฟ ซี รักจริงๆนะจ๊ะ ถัดมานะครับบอกว่า ดีดีสาธุสาธุ เป็นไปตามคำสาบาน ถัดมานะครับบอกว่าทำผิดดำเนินคดีตามกฎหมายรู้ทั้งรู้ว่า เพียงสิทธิ์ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ อ้างไม่รู้กฎหมายฟังไม่ขึ้น รู้ด้วยว่า ต้องตรงนี้หันหน้าติดบ้านตัวเอง ถัดมานะครับบอกว่า ดีเฉพาะคนเห็นแก่ตัวอย่างมัน ถัดมานะครับบอกว่ากรรมกำลังทำงาน หน้าเนื้อใจจุดๆๆ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นหน้าแล้วเบื่อไม่มีราคา ถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้ลุงจุดๆๆอยู่ในเรือนจำหรือข้างนอกคะ ถัดมานะครับบอกว่าโอนให้โง่เหรอคะ สถานการณ์โควิด หากินก็ลำบากและ เก็บไว้กิน ตอนหากินไม่ดีดีกว่าค่ะ มีสมองอยู่ค่ะ เก็บให้ลูกให้หลานกินยังดีกว่าเยอะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลึกลับอะไรมากมายในนั้น ถึงกับต้องทำรั้ว ทำประตูอันลอย ติดกล้องรอบบ้าน แอบทำไรในนั้นกันนะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ติดกล้องติดกรง ถัดมานะครับบอกว่า วัวสันหลังกว่ามีแผลไง ถัดมานะครับบอกว่า ซ้อมไว้เดี๋ยวไม่ชินค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าแน่นอนเลย มันเข้ากรงไวๆหน่อย ถัดมานะครับบอกว่า มันก็เรื่องของเขา บ้านเขา เงินเขา สงสัยอยากแอบดูป้าแตนกัน ถัดมานะครับบอกว่ากลัวคนเห็นว่ามีเงินเยอะ ถัดมานะครับบอกว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าเงินนั้นมาจากไหน ถัดมานะครับบอกว่า คนหาอะไรคดียาวเป็นหางว่าว น่าปวดหัวแทนนะคะ มือตีนไม่มีทำงาน รอเงินเขาบริจาคให้แขนขา ถัดมานะครับบอกว่าซ้อมไว้เผื่อจุดๆๆ ถัดมานะครับบอกว่า เตรียมหลบหนีออกหลังบ้านอีกครั้ง เมื่อคราวจำเป็นขั้นตอนสุดท้าย ถัดมานะครับบอกว่า คงกลัวสไนเปอร์ ถัดมานะครับบอกว่า รั้วบ้านแน่นหนาแข็งแรง ไม่เหมือนรั้วบ้าน แต่เหมือนกำแพงจุดๆๆมากกว่าน่ะ ปิดบังสายตาผู้คนมิดชิดขนาดนี้คิดอะไรอยู่ ถัดมานะครับบอกว่า ผลิตอะไรหรือเปล่าน่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นว่าไม่กล้าเอาเงินไปฝาก กลัวโดนสอบ ที่มาที่ไปของเงิน อุ๊บ มือลั่น ถัดมานะครับบอกว่า สร้างความคุ้นชินไง เวลาย้ายเข้าไปน่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ของฟรีต้องดูแลดีๆหน่อยนะ ถัดมานะครับบอกว่า เตรียมเล่นของสูง ถัดมานะครับบอกว่า ในยุคที่ทำมาหากินลำบาก แต่ผอตหอมีเงินทอง ทำรั้วบ้านโก้หรูอนิจจา ถัดมานะครับบอกว่า สมัยไม่มีฝาบ้านน่ะ คงทำอะไรกัน ไม่ค่อยสะดวก ถัดมานะครับบอกว่า สงสัยเล่นเกมบวกเลขแน่นอน มีชาวบ้านบอก ถัดมานะครับบอกว่า คงกลัวตำรวจจู่โจม จะหนีง่าย